ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัว Ford Ranger ของเรานะครับ คันนี้เอง แต่งเป็น Wildtrak นะครับ มาจากตัว XLT เลย เรามาดูกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะว่าเรามีของแถมอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยชุดหน้าเองนะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ทั้งชุดให้เลยนะครับ โดยปกติตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ อย่างที่สองตัวสกู๊ปหน้ารถนะครับ ตัวนี้ติดมาให้เข้ากับตัวรถเลยนะครับ อย่างที่สามครอบไฟหน้านะครับ ครอบหน้าครอบท้าย มีคิ้วล้อให้นะครับ ล้อแม็กพร้อมยางออฟโรดขอบ สิบหก นะครับผม แล้วก็ของที่ประดับต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นครอบด้านข้าง ครอบตัวกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดเบ้ามือเปิดนะครับผม แล้วก็มาอีก ตอนนี้ผมพาชมชมรอบตัวรถก่อนแล้วกันเนาะตัวราวหลังคานะครับ sport bar ด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านท้ายเองนะครับ ด้านท้ายเองก็จะมีครอบไฟท้ายทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีครอบกันชนด้านล่างอีกนะครับ ส่วนตัวพื้นฐานเนี่ย ทุกอย่างเราแถมให้หมดอยู่แล้ว อย่างเช่น พื้นปูกระบะ liner นะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับผมเดี๋ยวมาชมภายในรถกันดีกว่านะครับ ภายในรถเองนะครับ ตัวนี้เราก็พร้อมทำเบาะหนังให้ทั้งคันนะครับ แล้วก็จะเป็นผ้ายางปูพื้นเข้ารูปทุกคันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือรถตอนนี้ต้องมีกล้องบันทึกหน้าบันทึกด้านหลังด้วยนะครับผมยังไงถ้าสนใจจริงๆ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แมนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปทุกคนนะครับ